หุ้นเถ้าแก่น้อย ซื้อตอนนี้จะดอยไหมสวัสดีครับ ผมวินหวังนะครับ คุณกำลังฟังพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยหรือพี่ Right Now นะครับ อัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลกับเงินในกระเป๋าของทุกคนนะครับผม ทุกคนครับ ตัวหุ้นเถ้าแก่น้อยหรือว่าตัวย่อ TKN นะครับ เป็นหุ้นที่คิดว่าหลายๆ คนน่าจะรู้จัก รวมถึงถ้าเกิดคุณเป็นนักลงทุนอยู่แล้วนะ คุณอาจจะเคยได้กำไรขาดทุน หรือว่าติดดอยหุ้นนี้อยู่ก็เป็นไปได้นะครับ บางคนอาจจะถัวเพิ่มด้วยซ้ำผมว่า TKN เนี่ยเป็นหุ้นเติบโตที่ผ่านมาที่โด่งดังมากๆแล้วทุกๆคนรู้จักครับ ตั้งแต่สมัยที่เขาทำหนังใช่ไหมฮะ แล้วมันก็เหมือนเป็นหุ้นอมตะนิรันดร์กาลอ่ะที่คนมักจะมาพูดถึงอ่ะเวลาผมอยู่แบบตามงานสัมมนาหรือว่าตามงานแข่งขันพิชหุ้นเนี่ยหุ้น TKN ก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่คนเอามาพูดถึงบ่อยๆครับ แล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีน้องๆบางคนเขาว่าถามมาหลังไมค์เกี่ยวกับเรื่องหุ้นตัวนี้เหมือนกันนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมเลยอยากจะทำคลิปนี้ครับเพื่อสรุปสถานการณ์นะครับทั้งปัจจัยพื้นฐานแล้วก็สิ่งที่จะมากระทบกับหุ้นตัวนี้เนี่ยว่ามันมีข้อที่น่าสนใจหรือว่าข้อที่ควรระวังยังไงบ้างนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับคนที่สนใจหุ้นตัวนี้แล้วกันนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะผมบอกก่อนว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหุ้นตัวใดเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ไม่ใช่นักวิเคราะห์ที่ติดตามอุตสาหกรรมใดเนี่ยเป็นเวลานานนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อมูลนี้นะครับจะมีความคิดเห็นส่วนตัวของผมด้วย แล้วก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็สืบข้อมูลจากหลาย ๆ สื่อเอามาประกอบการตัดสินใจนะ แล้วก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ ผมจะขออธิบายเจ้า TKN เนี่ยด้วยสไลด์อันนี้ฮะ ก็คือสไลด์ Opportunity Day ปิดปี 2024 นะ เป็นสไลด์ล่าสุดเท่าที่หาได้นะครับ ก่อนอื่นผมต้อง spoil บอกก่อนว่าเจ้าหุ้น TKN เนี่ยที่ผ่านมามันก็มีปัญหาอะไรเรื่องเหมือนกันครับทำให้ราคามันก็โดนทุบจนตอนนี้เนี่ยผมว่ามันถูกแบบถูกมากๆแล้วครับ ถ้าเทียบในค่า PE นะ ทีเนี้ยมาลองดูปัจจัยพื้นฐานกันนะว่ามันยังแข็งแกร่งอยู่หรือเปล่านะครับ อันดับแรกเนี่ยคือผมก็รู้สึกแปลกๆนะว่าเขาเอาปันผลขึ้นมาตรงสไลด์แรกๆเลยอะเหมือนเขาอยากจะ present เขาว่าจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังมีความมั่นคงอยู่นะครับ แล้วที่ผ่านมาทุกคนก็พอรู้ใช่ไหมว่า TKN เขาถูกนับเป็นหุ้นเติบโตแหละแล้วก็เป็นหุ้นส่งออกที่แบบมีความหวังจะขายไปต่างประเทศด้วยนะพอเอาแบบปันผลขึ้นมาหน้าแรกๆผมก็เอ๊ะใจเหมือนกันครับ แต่ว่าอันนี้ก็เรื่องแล้วแต่บุคคลนะ ทีนี้มาลองดูผลประกอบการบ้างนะครับ ไตรมาส 4 นะ แค่ไตรมาส 4 ดูก่อนนะว่า revenue เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ 9.7%แต่ที่เหลือลดลงหมดเลยฮะ gross profit กับ net profit ลดลงหมดเลยครับ แล้วอัตรา gross profit เนี่ยก็ลดลง net profit ก็ลดลงครับ สาเหตุก็คือแน่นอนเขาขายได้ดีขึ้นใช่ไหมรายได้เพิ่มขึ้น แต่กำไรลดลงหมายความว่าต้นทุนมันเพิ่มขึ้นครับ ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นหลักๆเนี่ยคือต้นทุนสาหร่ายครับ คือราคาสาหร่ายที่ผ่านมาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นช่วงประมาณปลายปี 2024 ครับ แล้วระบบการผลิตเขาเนี่ยเขารับต้นทุนมาจากตรงนั้นน่ะ แล้วล็อตที่ขายของปี 24อ่ะก็คือล็อตเดียวกับที่เป็นต้นทุนของสาหร่ายที่มันเพิ่มขึ้นน่ะ ดังนั้นเนี่ยพอต้นทุนเพิ่มขึ้นแล้วเขาขึ้นราคาไม่ได้เท่ากับต้นทุนน่ะทำให้กำไรเนี่ยมันลดลงแล้วก็ไตรมาส 4เนี่ยกระทบแบบค่อนข้างชัดเจนครับ ภาพมันเลยเป็นแบบนี้ แต่ว่าพอมาดูทั้งปีเนี่ยยังโอเคอยู่นะ Revenue เพิ่มขึ้น Gross Profit เพิ่มขึ้น Net Profit เพิ่มขึ้น อาจจะมีอัตรา GPM ที่ลดลงไปหน่อยนะครับ ก็ประมาณคงที่นะ 0.8 แต่ Net Profit โดยรวมเนี่ยก็ยังคงเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้น แปลว่าภาพรวมรายปียังดีอยู่ แต่ว่าไตรมาส 4เริ่มส่งสัญญาณที่ค่อนข้างแย่นะครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถดูย้อนหลังได้ไตรมาสนะ จะได้วิเคราะห์ได้รอบคอบยิ่งขึ้นนะครับ แต่เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะ ผมสรุปคร่าวๆให้แบบนี้ ทีนี้ดู sales by quarter นะ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ 3 ปี ปี 22 23 24 ก็เพิ่มขึ้นมาโดยตลอด สังเกตเห็นว่าจริงๆมันเริ่มอิ่มตัวนะ ปีนี้มันโตอยู่นะ แต่ว่าก็โตไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ในทรงการเติบโตอยู่ก็ถือว่ายังค่อนข้างดีนะ ยังคงเติบโตรายไตรมาส หุ้นที่ sales by quarter เติบโตได้ในรายไตรมาสค่อนข้างโอเคนะครับ แต่เรื่องกำไรเนี่ยเดี๋ยวว่าอีกเรื่องอย่างเงี้ยหมายความว่าทุกๆ 3 เดือนเนี่ยเขาขายของได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มมาโดยตลอด แปลว่าการตลาดกับการขายเขาเนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับผม แล้วก็พอเป็นภาพรวมรายปีก็เติบโตค่อนข้างดี สังเกตว่าปี 23 กับ 24 เนี่ยโตน้อยกว่า 22 ไป 23 นะ อันนี้เป็นข้อสังเกตเหมือนกัน ส่วนตัว sales by quarter ใน Thailand ก็เติบโตมาค่อนข้างดีครับ อันนี้ก็ข้ามไป ส่วนตัว Export เนี่ยผมอยากให้ดูว่าดูตรงวงกลมนะ ปี 23 เนี่ย China เป็น 25% นะ แต่พอมาปี 24 China เป็น 21% ถ้าเกิดทุกคนลงทุนหุ้นเถ้าแก่น้อยมาเนี่ยจะพอรู้ว่าเขามี story หลักๆก็คือการขายที่ประเทศจีน แล้วมันก็เป็น story พระเอกของเขาเลยครับทำให้คนตั้งความหวังแล้วราคาก็ปั่นขึ้นไปมากช่วงนั้น แต่พอประเทศจีนเขาเกิดวิกฤตบางอย่าง แล้วก็การแข่งขันเริ่มค่อนข้างสูงเนี่ย ผลประกอบการมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่นักลงทุนตั้งหวังอะราคาก็โดนทุบลงมา แล้วมาจนถึงณตอนนี้เนี่ยคือเขายังขายที่จีนได้อยู่แหละ แล้วก็ยังเป็นสัดส่วนสำคัญน่ะประมาณเกือบ1ใน4เลยนะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยปี 2024 เนี่ยเหลือแค่1ใน5แล้วนะครับ แปลว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วคนจีนเนี่ยก็ซื้อของของเขาน้อยลง เพราะว่าการแข่งขันสูงขึ้นเขาต้องการประหยัดมากขึ้น แล้วผลิตภัณฑ์แบบขนมสาหร่ายอะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอ่ะเราขาดข้าวเราตายใช่ไหมแต่ว่าเราขาดขนมเนี่ยยังพออยู่ได้ มันก็เลยกระทบตรงนี้นะครับ แต่ส่วนของประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมจำได้ไหมว่า revenue มันเพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นโดยรวม แสดงว่าที่มันเพิ่มขึ้นอ่ะมันมาจากการเพิ่มขึ้นของประเทศอื่นนอกเหนือจากจีนนะครับ เห็นไหมว่าตัว China เนี่ยพอมาปี 2024 เนี่ยออกแนวแบบค่อนข้างจะจางๆลงนะค่อนข้างลดลงแปลว่าขายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่จีนนะครับ ทีนี้มาลองดูตัวต้นทุนที่เกี่ยวเนื่องน่ะหลักๆเลยเนี่ยก็คือตัว seaweed นี่แหละ seaweed ก็คือต้นทุนสาหร่าย 40% น่ะผมอยากจะบอกนะว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ศึกษาหุ้นเถ้าแก่น้อยเชิงลึกเนี่ยมันมีความเสี่ยงหลักๆก็คือตัวต้นทุนสาหร่ายนี่แหละเพราะว่ามันเป็นต้นทุนเกือบ 40% เลยแล้วมันก็ผันผวนด้วยนะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอันเนี้ยคือเพจเล่นหุ้นตามผลประกอบการนะเขาบอกว่าผู้นำเข้าสาหร่ายทั้งหมดเนี่ยก็คือเถ้าแก่น้อยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นกราฟราคาเฉลี่ยของอุตสาหกรรมผู้นำเข้าอันดับหนึ่งก็คือ TKN เจ้าเถ้าแก่น้อยนี่แหละแล้วพอผมขยายกราฟไปมันจะเป็นอย่างนี้ อันเนี้ยก็คือช่วงต้นปี 23 ถึงปลายปี 24 คุณเห็นไหมว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ราคามันขึ้นไปสูงมากๆเลยเนี่ยก็คืออันนี้แหละที่ทำให้ตัวกำไรของเถ้าแก่น้อยเนี่ยมันลดลงหนักมากในช่วงไตรมาส 4 มันก็กระทบจากตรงนี้ แต่คุณจะเห็นว่าพอหลังจากประมาณกลางปี 24 เนี่ยมันค่อนข้างจะราคาลดลงใช่ไหมก็มีแนวโน้มว่าต่อจากนี้เนี่ยเถ้าแก่น้อยเนี่ยอาจจะมีต้นทุนที่น้อยลงแล้วกำไรก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยยากเย็นแสนเข็ญมากเหมือนช่วงที่ผ่านมาแต่เดี๋ยวมันมีรายละเอียดเพิ่มนะอย่างตรงเนี้ยปัญหาตรงเนี้ยมันดีขึ้นแหละแต่ว่ามันยังไม่จบซะทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ในลำดับต่อไปนะครับแต่อยากให้รู้ว่าต้นทุนหลักๆก็คือตัวต้นทุนสาหร่ายและที่สำคัญก็คือผมคิดว่านักลงทุนเดาราคาสาหร่ายในอนาคตผมว่าเดาได้น้อยคนนะที่จะเดาได้เพราะว่ามันแปรเปลี่ยนกันหมดเลยครับ demand supply ความต้องการแล้วมันก็เป็นราคาสาหร่ายที่แบบ จำหน่ายระหว่างประเทศด้วยอ่ะคือมันเดาได้ค่อนข้างยากครับแล้วก็เรื่องสภาพอากาศสภาพแวดล้อมช่วงนี้ก็มีเรื่องภาษีใช่ไหมมันก็เดาค่อนข้างยากครับอันนี้แหละคือความเสี่ยงหลักๆของเถ้าแก่น้อยเลยนะครับถ้าเกิดมีบางคนยังไม่รู้ผมก็อยากให้คุณตระหนักรู้ไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนตัว utilization เนี่ยก็ยังถือว่าโอเคนะออกแนวดีด้วยซ้ำนะในช่วงไตรมาส 4เนี่ยแปลว่าเขาผลิตได้เยอะขึ้นนะจากช่วง ปี 24เนี่ยมันจะประมาณเกือบๆ70ใช่ไหมแต่ว่าพอมาไตรมาส 4อยู่ที่ 71% ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างดีนะครับ ตัว profit summary ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า2ไตรมาสสุดท้ายของปี 24เนี่ยมันลดลงเพราะว่าโดนราคาสาหร่ายกระทบเนี่ยแปลว่าการกระทบของสาหร่ายเนี่ยราคาต้นทุนที่สูงสุดมันอยู่ช่วงกลางปี 24ใช่ไหมแล้วมันมากระทบกำไรในไตรมาส 3ไตรมาส 4แปลว่ามันจะ delay ประมาณ4ไตรมาสเลยนะถ้าแบบเทียบคร่าวๆนะหมายความว่าต้นทุนที่มันสูงมากๆในช่วงกลางปี 24เนี่ยพอผ่านไป12เดือนเนี่ย กำไรมันเลยกระทบนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตเหมือนกันแต่เพื่อนๆต้องไปแคลกต่อนะว่ามันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าผมแค่ดูคร่าวๆนะหมายความว่า ต้นทุนณตอนนี้เนี่ย ราคาสาหร่ายณตอนนี้เนี่ยมันจะไปกระทบกับงบของเถ้าแก่น้อยในอีก12เดือนข้างหน้าโดยประมาณนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตแล้วกันแต่จะให้คุณดูระยะยาวด้วยนะว่าเนี่ยเห็นไหมว่า profit เนี่ยจริงๆมันลุ่มๆดอนๆนะทุกคนมันคาดเดาอะไรได้ค่อนข้างยากอยู่อะในระหว่างไตรมาสนะแต่ว่าพอมารวมไปรายปีเนี่ยมันยังดูโอเคใช่ไหมครับออกแนวที่มันจะเติบโตดีด้วยแต่ในระยะระหว่างไตรมาสเนี่ยจริงๆมันคาดเดาไม่ค่อยได้และผมไม่เห็นความเป็น seasonal ด้วยอะคือแบบอยู่ดีๆถ้าราคามันสูงปุ๊บแบบอีก12เดือนข้างหน้าอาจจะกระทบแล้วเราก็เดาไม่ได้ว่าราคาสาหร่ายจะเป็นอย่างไรต่อไปนั่นเองนะครับอันนี้คือความยากของหุ้นเถ้าแก่น้อยนะครับ ส่วนตัว balance sheet เนี่ยโดยรวมเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมนะครับตรงนี้ข้ามไปไม่ได้ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงอะไรนะครับ ทีนี้ Business Outlook เนี่ยผมอยากเพิ่มเติมตรงไอ้นี่ ตรง Opp Day เพราะว่าตรงนี้เขาไม่มีสไลด์ให้ ตรง Opp Day เนี่ยต้องบอกว่าเถ้าแก่น้อยช่วงที่จะถึงในปี 2025 เนี่ยแล้วก็ถึงแล้วแหละนะครับเขาบอกว่าปีนี้น่าจะ เพิ่ม SKU เพิ่มขึ้นเยอะเกี่ยวกับในแง่ของสาหร่ายนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆ ขยายกันต่อไปแล้วกันนะครับ อันดับแรกเนี่ยคือเขาบอกว่าไอ้ตัว Big Cheese อ่ะคือสาหร่ายแผ่นใหญ่เนี่ยเป็น SKU ที่เขาค่อนข้างขายดีแล้วก็เป็นพระเอก เขาบอกว่ามีปัญหาเว้ยช่วงที่ผ่านมาคือเขาขายแบบกล่องรูปทางซ้ายมือซ้ายมือนะ แบบกล่องเนี่ยทำให้มันเปลือง shelf วางแล้วเขาก็บอกว่า บางทีมันจัดวางได้ไม่หมดอะแล้วมันขายได้น้อยเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบซองกลายเป็นถุงโหล คืออันนี้แล้วแต่เว้ยคือมุมมองเขาก็บอกว่ามันทำให้ใน shelf เดิมอ่ะมันวางจำหน่ายได้เยอะขึ้น แล้วก็อาจจะจำหน่ายได้เยอะขึ้น แต่ผมรู้สึกว่าพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันดูน่าซื้อน้อยลงแบบว่าทุกคน อันเนี้ยแล้วแต่ความรู้สึกนะ ทุกคนคอมเมนต์บอกกันว่าคิดยังไงนะ คือเปลี่ยนจากถุงเปลี่ยนจากกล่องสวยๆมาเป็นถุงโหลแบบเนี้ย คือคุณก็รู้แหละว่ามันเป็นเถ้าแก่น้อยอะแต่ว่าแบบ เนี่ยมัน feeling มันต่างกันมากเลยนะ มันความพรีเมียมมันลดลงเยอะเลยนะ แล้วในช่วงที่ผ่านมาทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่ามันมีมาชิตะมีอะไรอย่างอื่นอ่ะแบรนด์อื่นๆก็พยายามจะเอาสาหร่ายมาแข่งอ่ะแบรนด์จีนจากจีนก็มาแข่งด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย การแข่งขันมันสูงขนาดเนี้ยแล้ว เถ้าแก่น้อยเขาทำ product มาเป็นอย่างเงี้ย มันแทบจะไม่ต่างจาก product อื่น ๆ ที่เขามาแข่งเลยนะเว้ย คือส่วนตัวผมอะตรงนี้ผมตั้งคำถามแล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วยครับ ผมรู้สึกว่ามันน่าซื้อน้อยลงอะแต่ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องดูผลประกอบการในอนาคตนะว่า เออต่อไปเขาจะ present ว่ามันขายดีขึ้นหรือว่าขายแย่ลงหรือเปล่า ถ้าเกิดต่อไปเราเดินตามเซเว่นเดินตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยแล้วเห็นเจ้าตัว Big Cheese เนี่ยกลับมาขายเป็นกล่องเหมือนเดิมเนี่ยแปลว่ามันอาจจะไม่สำเร็จนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีที่เราสามารถแบบไปเดินตลาดดูได้กับหุ้นประเภท B2C นะครับ ตรงนี้แล้วแต่เลยนะ ใครคอมเมนต์ยังไงบอกได้เลย <coughs> เห็นด้วยไม่เห็นด้วย ผมอยากรู้เหมือนกัน แต่ที่ผมชอบคือไอ้นี่ฮะเขา develop ค่อนข้างดีนะ คือสาหร่ายเขาดังใช่ไหม เขาก็เอาเพิ่มเป็นผลิตภัณฑ์สาหร่ายปรุงรสแบบโรยข้าว ซึ่งผมว่ามันก็เป็นการเพิ่มฟังก์ชันเหมือนกันนะ เออ ผมว่าดี ผมว่าดี ผมว่าเป็นการเพิ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ด้วยซ้ำนะครับ อันนี้แต่ผมคิดว่ามันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์รายได้ที่ไม่ได้เยอะหรอก ถ้าเทียบกับทั้งหมดอะแต่ผมคิดว่ามันเพิ่มได้ ผมว่ามีลูกค้ารองรับในกลุ่มผลิตภัณฑ์อันนี้อยู่นะครับ แล้วเขาก็เน้นทางด้านงานพรีเซนเตอร์นะ อย่างแป้งซีบิงเนี่ยเพิ่มลูกค้าในวงการเกม แล้วก็คอนเสิร์ตน้องอุ๋งอิงเนี่ยก็เพิ่มลูกค้าในโซนอีสาน ก็จะเห็นว่าเขาค่อนข้างจะ localization นะ เจาะกลุ่ม niche market เหมือนกันนะครับ อย่างอันเนี้ยก็เป็น Roblox เลยเขาก็ไปเจาะที่ Roblox เลย เป็นเถ้าแก่น้อยใน Roblox ผมว่ามันเป็นการตลาดที่แบบไม่ได้หว่านไปทั่วๆแหละแบบเจาะเป็น segment เจาะเป็น segment อ่ะผมว่าก็ดีนะ ถ้าเทียบแล้วมันดีกว่าหว่านกว้างๆอ่ะคือเราก็วัดผลอะไรไม่ได้ใช่ไหมแต่พอมาเจาะ segment นี้เนี่ยถ้าเกิดมันขายดีขึ้นอ่ะแปลว่าโอเค recheck เลยว่าคนเล่นเกมเนี่ยชอบกินเถ้าแก่น้อยเหมือนกันนะเนี่ยมันจะได้ข้อสรุปแบบเนี้ยแล้วทำให้ทำแผนต่อไปได้ในอนาคตที่มันแบบชัดเจนได้ผลมากขึ้นอ่ะผมว่าเห็นด้วยนะแต่ว่าผมไม่รู้นะว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าแต่ผมเห็นด้วยกับวิธีคิด marketing ของเขาใน ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันก็มีสาหร่ายพวกโรยข้าวแบบทำ product ของตัวเองเข้าตามร้านอาหารต่างๆเนี่ยก็น่าสนใจ แล้วก็เขาบอกว่าเน้นการจัดวาง shelf ให้มันดูดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่เนี่ยไอ้ขวามือเนี่ยไอ้ถุงแบบนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยว่ะ คุณลองคิดดูดิถ้าเป็น shelf อย่างเงี้ยขวาสุดนะแล้วเป็นกล่องเหมือนเดิมเนี่ยผมว่ามันน่าซื้อมากเลยนะเว้ยจริง อันนี้แล้วแต่เหมือนกัน แล้วก็นี่ครับเขาบอกออก SKU ใหม่ก็คือถั่วลายเสือฮะถั่วลายเสือคั่ว ซึ่งจริงๆนักลงทุนหลายคนเขาก็ว้าวกับอันนี้นะ แต่ว่าผมอยากจะบอกว่า 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเถ้าแก่น้อยเขาก็พยายามออกอันอื่นนอกจากสาหร่ายมาโดยตลอดนะ ผมจำได้นะมันมียุคที่เป็นเวย์โปรตีนด้วยเวยทำเวย์โปรตีน มีทำป๊อปคอร์นได้จริงๆมีมากกว่านี้อีกแต่ผมนึกไม่ออก แล้วพอมาถึงณวันนี้เนี่ยไอ้ที่มันออกใหม่ๆอ่ะมันหายไปหมดเลยเว้ยแปลว่าที่ออกมาใหม่อ่ะที่ไม่เกี่ยวกับสาหร่ายอ่ะเขาไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะ ส่วนไอ้ตัวถั่วลายเสือเนี่ย เจ้าตลาดเดิมเขาก็แข็งอยู่แล้วนะ โก๋แก่ทองการ์เด้นอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมก็ต้องมาดูว่าเขาจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า แต่ว่าผมตั้งเป็นคำถามว่าที่ผ่านมาเขายังทำไม่สำเร็จนะ ก็ต้องมาดูเหมือนกันว่า ถ้าเกิดมันได้เนี่ยก็อาจจะเป็นการเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่งของเถ้าแก่น้อยก็ได้นะครับ ตรงนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะ แต่ก็ต้องให้ question เอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของที่จีนที่เขาไปนะครับเขาก็บอกตรงๆแหละว่ามันก็ไม่ค่อยดีนะ ลดลงอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็พยายามอยู่แล้วก็ตั้ง target ไว้ที่ growth 10%ปีนี้ก็ต้องดูว่าเขาทำได้หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวอินโดนีเซียเขาบอกว่าช่วงที่แล้วช่วงปีก่อนหน้าเนี่ยเขาประสบปัญหาว่า distributor เขาทำได้ไม่ค่อยดี แล้วเขาก็เปลี่ยน distributor มาแล้ว แล้วมันก็ออกไปในแนวทางที่ค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับ นับจากนี้นะครับ ก็ต้องตามดูเหมือนกัน ส่วนตัว USA เนี่ยเขาก็บอกว่ามีพัฒนาการนะ เริ่มเอาเข้า Walmart อะไรได้เยอะขึ้นอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นถือพัฒนาการที่ดีนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ แล้วณตรงนี้เนี่ยผู้บริหารเขาบอกเลยว่า challenge หลักของเขาเนี่ยอันดับแรกก็คือเรื่องภาษีแหละ เมื่อทรัมป์มาเนี่ยเขาเป็นหุ้นส่งออกแบบ คุณก็เห็นใช่ไหมว่าสัดส่วนของประเทศไทยมันประมาณสัก 30% น่ะแปลว่า2ใน3เขาเป็นรายได้จากการส่งออกเว้ยแปลว่าผลกระทบจากนโยบายภาษีทรัมป์น่ะกระทบกับเขาโดยตรงเลยก็เป็นความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นมาหนักมากๆในปีนี้นะครับและความเสี่ยงเดิมก็คือเรื่องต้นทุนสาหร่ายที่บอกไปนะครับ โอเค อันเนี้ยก็คือข้อดีกับข้อเสียทั้งหมดของเถ้าแก่น้อยที่มา present นะครับ อีกอันนึงที่ผมอยากจะตั้งข้อสังเกตเว้ยคือเวลาคุณดูหุ้นส่งออกเนี่ยมันก็ดูน่าเย้ายวนใช่ไหมว่าส่งออกไปประเทศนู้นประเทศนี้ได้แล้วมันก็จะเติบโตดีขึ้นแต่ผมอยากให้สังเกตเว้ยผมกลัวมันซ้ำรอยกับ SAPPE ว่ะคืออันเนี้ยผมไปกวางโจวมาเมื่อปลายเดือนมีนานะแล้วผมก็ไปตามดูแหละว่าเถ้าแก่น้อยมันถูกวางขายที่ไหนบ้างผมไปเจอในเซเว่น ดูอย่างเงี้ยน่าดีใจใช่ไหมเนี่ยมีเห็นแบรนด์เถ้าแก่น้อยในเซเว่นแต่ผมอยากจะบอกนะว่าไอ้รูปนี้เนี่ย มันอยู่ตรงหน้าแข้งเลยนะทุกคนอยู่ตรงหน้าแข้งเลยเว้ยแล้วอันเนี้ยข้างล่างสุดคือพื้นนะเว้ยเถ้าแก่น้อยเข้าเซเว่นที่จีนได้จริงแต่แม่งอยู่ล่างสุดเลยเทียบกับไอเนี่ย ไอ้แบรนด์หมึกกรุบของจีนน่ะต่อให้มันอยู่ล่างสุดเหมือนกันแต่ SKU เขาเยอะแล้วเขาเข้าได้เยอะทำให้มันดูได้ชัดเจนกว่าเนี่ยพอคุณมาเจอเขียวๆอย่างเงี้ยเป็นก้อนๆอยู่ข้างล่างเนี่ยมันดูไม่น่าซื้อเท่าแบรนด์อื่นนะครับคือ หุ้นส่งออกเนี่ยผมเชื่อแหละว่าอยากให้มันเติบโตแต่คุณต้องไปดูด้วยว่าพอเขาได้ไปวาง shelf จริงๆเนี่ยเขาเอาไปวางไว้ตรงไหนนะครับ SAPPE ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาหุ้น SAPPE นะผมพูดเปรียบเทียบช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาเข้า shelf ได้จริงเว้ยแต่ว่ามันมีปัญหาคือที่ยุโรปเนี่ย shelf ที่เขาวางเนี่ยมันไม่ได้โดดเด่นแล้วก็ทำให้กระทบกับยอดขายกระทบกับรายได้แล้วก็เป็นปัญหาจนหุ้นร่วง 60% เหมือนที่ผมเคยทำคลิปอ่ะมันก็มาจากเรื่องนี้เว้ยแต่ว่าคุณอย่ามองในแง่ดีเกินไปนะว่าเขาเข้ามาในประเทศนั้นๆได้แล้วเนี่ยแล้วมันจะเติบโตยั่งยืนไปโดยตลอดอ่ะพอถ้าเป็นวาง shelf แบบนี้มันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีขนาดที่เราแบบกาวกันไว้อ่ะนึกออกไหมครับอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งแบบมันจะดีมากๆถ้าเกิดเราสามารถไป scuttle bud มันที่ประเทศที่มันส่งออกได้เลยนะอย่างเถ้าแก่น้อยเนี่ยผมก็เจอเคสนี้เต็มๆเลยนะแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าเป็นเซเว่นทุกสาขานะแค่ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับ ทีนี้ลองดูสรุปหน่อยว่าภาพรวมเป็นยังไงแข็งแกร่งไหมอะไรเงี้ยฮะหนี้สินอยู่ 1,000 ส่วนผู้ถือหุ้นอยู่ประมาณ 2,000 แปลว่าหนี้น้อยกว่าทุนถือว่า balance sheet แข็งแกร่งนะอันเนี้ยเช็คได้ดีข้ามไปส่วนตัวรายได้เนี่ยก็เติบโตดีนะครับประมาณ 3,900 แล้วก็ยุบๆหน่อยในปีต่อมาแล้วก็ขึ้นมาเป็น 4,000 5,000 ตอนนี้ 5,700 แล้วถือว่าส่วนของรายได้เนี่ยเติบโตดีนะแล้วกำไรก็ดีด้วยนะครับ200 อันนี้ยุบหน่อยแล้วก็มาเป็น 400 700 800 ถึงแม้ว่าในระหว่างทางของไตรมาสมันรุ่มๆดอนๆน่ะแต่พอภาพรวมปิดปีมันยังคงเติบโตอยู่และที่สำคัญก็คือ ROA กับ ROE อ่ะดีด้วยนะคุณดูดิ ROA 26 ROE 34 แล้วก็อัตรากำไรสุทธิประมาณ 14 แล้วก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนที่เป็นเลขหลักเดียวแปลว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ยช่วง 3 ปีหลังเนี่ยเติบโตได้ดีมากๆเลยนะครับก็ไม่แปลกที่จะถูกคนพูดถึงเยอะนะครับแต่สิ่งที่ควรระวังก็คือ 2 เรื่องเลยครับเรื่องต้นทุนสาหร่ายแล้วก็เรื่องของนโยบายทรัมป์นโยบายทรัมป์เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันผันผวนแค่ไหนนะครับส่วนตัวสาหร่ายเนี่ยอันเนี้ยราคาผู้บริหารเนี่ยบอกใน Opp Day ว่า เขาคิดว่าตอนแรกเขาคิดว่าหลังจากช่วงเนี้ย ราคาสาหร่ายน่าจะยวบลงมาจนเป็นช่วงที่เป็นเรียบๆตอนปี 23 เนี่ยแต่ปรากฏว่า demand มันเปลี่ยนไปครับมันมีความต้องการจากรัสเซียด้วยทำให้ราคามันไม่ได้ลงขนาดนั้นน่ะแล้วเขาก็คิดว่าปี 23 นะในช่วงครึ่งแรกเนี่ย ราคาอาจจะไม่ได้ลงอย่างที่เขาคิดแต่ว่ามันจะไม่ได้แพงเท่าเดิมแล้วแต่ว่ามันจะไม่ได้ลงถึงขนาดช่วงปี 23 เนี่ยแปลว่าต้นทุนของปี 25 เนี่ยน้อยกว่าปี 24 แต่ยังสูงกว่าปี 23 นะครับแปลว่าผลประกอบการกำไรที่เขาได้ในช่วง 2 ปีที่แล้วเนี่ยคือเลขนี้น่ะ อัตรากำไรสุทธิ แล้วก็ตัวเลขกำไรที่มันแบบค่อนข้างจะสบายใจอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าเดิมก็ได้ครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับ สุดท้ายผมแวะดูโบรกหน่อยขนาดโบรกเขายังเสียงแตกเลยเว้ยอย่างกรุงศรีเนี่ยเขามองลบนะเขาบอกว่าต้นทุนสาหร่ายเนี่ย ยังคงน่าหวาดกลัวนะเขาก็เลยไม่แนะนำซื้ออันเนี้ยความเห็นกรุงศรี ส่วนตัว ของ กสิกรเขาบอกว่าแนวโน้มเนี่ยฟื้นตัวมากขึ้นนะสาหร่ายน่าจะลดลงไปกว่าปี24คือมันอาจยังไม่ได้ถูกเท่า23แต่ ก็ ราคาดีกว่า24แน่นอน แล้วเขาก็ยังเห็นการเติบโตอะไรตามที่ผู้บริหารตั้งเอาไว้ เขาก็เลยแนะนำซื้อนะครับ เห็นไหมว่าขนาดโบรกเขายังมองไม่ตรงกันเลยนะครับอันนี้ภาพรวมทั้งหมดนะครับกับหน้าจอหลัก อันเนี้ยสรุปภาพรวมของเถ้าแก่น้อยนะ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมบอกเลยว่า โอกาสมันเป็นของผู้กล้าครับ เถ้าแก่น้อยเนี่ย มันดูเติบโตจริงๆนะ แล้วก็ดูเป็น story ที่น่าสนใจนะ แล้วนักลงทุนก็ให้ความสนใจมัน แต่ความเสี่ยงของมันเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ อย่างนโยบายภาษีทรัมป์เนี่ย เถ้าแก่น้อยก็กระทบโดยตรงเลยนะครับ แบบตรงๆเลยนะด้วยความเป็นหุ้นส่งออกอะ sentiment ก็ทุบราคาหุ้นมาโดยตรง แล้วก็ เรื่องความผันผวนของราคาสาหร่ายที่เอาจริงๆมันคาดเดาไม่ได้ ขนาดผู้บริหารยังเดาไม่ได้เลยนะใน Opp Day เขายังบอกเลยว่าเขาคิดผิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นข้อได้เปรียบสำหรับคนที่สามารถเดาราคาสาหร่ายได้ ซึ่งผมว่ามีน้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ย คุณต้องเชื่อมั่นในอนาคตกับเชื่อมั่นในฝีมือของผู้บริหารว่าเขาจะขยายตลาดได้อะ แล้วถ้าเกิดคุณคิดถูกเนี่ยคุณก็จะได้กำไรเยอะมากๆ ถ้าเกิดคุณซื้อในช่วงเนี้ย นะครับ ก็คือช่วงที่ราคาหุ้นมันโดนทุบแหละ ดังนั้นเนี่ย ผมไม่มีคำแนะนำว่าควรซื้อหรือว่าควรหลีกเลี่ยงเว้ย แต่ผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้ซื้อตัวนี้นะ เพราะว่าผมคิดว่ามันยากเกินไปสำหรับผม แต่ผมก็จะบอกว่าโอกาสของเถ้าแก่น้อยก็เป็นของผู้กล้าครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณ คิดถูกคุณก็ได้ไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดคุณคิดผิดเนี่ยด้วย valuation ประมาณนี้เนี่ย มันอาจจะขาดทุนได้เหมือนกันนะ แต่ผมคิดว่าด้วย valuation ด้วย PE ประมาณ 10 กว่าเท่าเนี่ย คุณอาจจะเจ็บตัวไม่เยอะนะครับ แต่ทั้งนี้ผมก็ไม่รองรับอะไรทั้งนั้นนะว่าตัวเลขมันจะเป็นอย่างที่ผมพูด ก็ย้ำเหมือนเดิมครับว่าส่วนตัว TKN เนี่ย ซื้อตอนนี้เนี่ย โอกาสดอยน้อย แต่ว่ามี แต่ว่าโอกาสได้กำไรเนี่ย มันก็ 50-50 แต่ถ้าได้ก็คือได้เยอะ ผมคิดแบบนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งความเสี่ยงมันก็หนักหนาสาหัสจริงๆแหละ แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่า นโยบายภาษีมันจะไปสุดที่ตรงไหน นะครับ แล้วก็ฝากเรื่องการวาง shelf ของเถ้าแก่น้อย แล้วก็ การเปลี่ยน product ที่ผมบางทีก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไปคิดต่อแล้วกันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ ชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์แชร์ Subscribe นะครับ อัลกอริทึมจะได้generate คลิปดีๆแบบนี้ให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่กับพอดแคสต์ไม่เป็นไรเลยพี่ไรเอาได้ไหมนะครับวันนี้ผม